สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ Socialcam ก็มาพบกับอาร์มอีกคลิปหนึ่งนะฮะก็เป็นคลิปที่จะมาพูดถึงสกินแคร์อีกแล้วนะฮะก็น้องๆหลายๆคนก็คงจะได้เห็นเจ้าตัวนี้แล้วล่ะพี่ก็เคยพูดไปแล้วแล้วก็เหมือนว่าเห็นมีหลายๆคนพูดถึงเนาะแล้วพี่ก็เพิ่งได้มาลองนะฮะกับตัวนี้ชื่อว่า Hokkaido นี่ฮะ Hokkaido เจ็ดสิบสอง hour เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมเจ้าตัวนี้พี่ถึงมาพูดถึงเจ้าตัวนี้แล้วมันดียังไงแล้วก็เหมาะกับใครบ้างนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเรามาดูวันนี้ก่อนก็คือว่ามันมาจาก Hokkaido คือเป็นของญี่ปุ่นใช่ไหมก็คือเป็นนำเข้าจากของ เจ็ดสิบสอง hour นะฮะก็คือไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นเหมือนครีมอะฮะมันเป็นครีมที่สามารถใช้เป็นตัว night cream เป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำให้ผิวของเรามันชุ่มชื้นขึ้นและที่สำคัญเราเห็นกระกล่องมาอย่างนี้แล้วเราก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่า นี่มันเป็นสารสกัดที่มาจากนมอะฮะก็คือนมเขาเรียกว่านมหัวน้ำเหลืองก็คือนมของวัวสมมติแม่วัวมันคลอดลูกใช่ไหมมันก็จะมีนมเซตแรกที่มันเป็นนมที่มันมีสารสกัดเข้มข้นและมีสารอาหารมากที่สุดอะฮะก็คือตัว เจ็ดสิบสอง ก็คือภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนั้นนะเขาจะเอานมตัวเนี้ยมาเอาสารสกัดของมันอะมาทำครีมไอ้เจ้าตัวนี้นั่นเองนะฮะซึ่งครีมเจ้าตัวนี้ประโยชน์ของมันเลยเนี่ยอะอย่างแรกก็คือมันจะช่วยอ่ามันจะช่วยฟื้นฟูนะฮะฟื้นฟูผิวเพราะว่ามันมีสารสกัดจากไอ้ colostrum colostrum ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงถูกไหมนะฮะแต่ว่าก็ประมาณนี้แหละก็คือนั่นแหละก็คือสารสกัดจากไอ้นมถั่วเหลืองเนี่ยฮะซึ่งมันจะช่วยเนี่ยก็คือว่ามันจะช่วยคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราอะเนาะแล้วก็มันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยรู้สึกว่ามันนุ่มมันใสมันเด้งด้วยความที่ว่าเจ้าโปรตีนตัวนี้มันเขาเรียกว่านมอะ นมที่มีประโยชน์ที่สุดนึกถึงนมแม่เด็กอย่างเงี้ยอ่าถ้าเกิดนมแม่เด็กก็คือนมเซตแรกอ่ะมันจะเป็นเซตที่แบบว่าลูกต้องกินเนี่ยมันเป็นสารอาหารมากที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่แบบดีที่สุดของนมแล้วที่ควรจะสกัดมาทำครีมบำรุงทีนี้ก็ผิวพอเราแบบมันได้อาหารผิวเข้าไปตัวเนี้ยมันก็เลยช่วยทำให้ผิวของเรามันเต่งตึงผิวของเรามันเด้งขึ้นสำหรับคนที่แบบว่าผิวแห้งผิวริ้วรอยผิวขาดน้ำผิวหน้าผากลอกหรือแม้กระทั่งผิวมันก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันเนาะก็คือตื่นมาเนี่ยมันแบบเราสามารถพอกหนาๆเนี่ยเป็น night cream เนี่ยแล้วตื่นเช้ามาเนี่ยพอล้างออกปุ๊บมันก็จะโอเคขึ้นแต่พี่มีวิธีการนะฮะว่าสำหรับน้องๆเนี่ยที่อยากจะทำให้มันถูกวิธีนะสำหรับเจ้าตัว Hokkaido นะฮะ Fresh Milk Colostrum นะฮะ จิเซซิสนี่สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยคนที่เป็นสิวสามารถใช้ได้นะฮะมันก็จะมีส่วนช่วยที่ทำให้สิวของเราเนี่ยมันแห้งลงแล้วก็พวกสิวที่อักทรงอักเสบหรือพวกริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นช่วยสมานพวกสมานแผลอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นนะฮะก็เหมือนเป็นการกระตุ้นผิวของเราให้มันเต่งตึงอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวิธีใช้นะก็คือว่าถ้าเกิดน้องๆจะใช้ตัวนี้นะจะใช้เป็นถ้าเกิดจะใช้เป็น night cream น้องๆอาจจะแบบทาบางๆก็ได้แต่ถ้าเกิดน้องๆเนี่ยอยากจะใช้เป็นมาร์กหน้ากลางคืนเนี่ยให้น้องๆโบกไปหนาๆคือน้องล้างหน้าปุ๊บ จะเช็ดด้วยโทนเนอร์หรือไม่โทนเนอร์ก็ตามจะทาเซรั่มหรือไม่เซรั่มก็ได้แล้วก็ทาเจ้าตัวเนี้ยโบกเข้าไปอ่ะโบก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 ไว้ให้มันล็อกความชุ่มชื้นล็อกผิวไว้ไงนะทั้งคืนแล้วตื่นเช้ามาเนี่ยน้องค่อยๆเอาน้ำเนี่ยมาค่อยปึ๊บน้ำแบบน้องเอาน้ำมาปุ๊บแล้วน้องก็ถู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 ไปแบบเบาๆอ่ะนะแล้วมันให้หน้าเราอ่ะมันคืนครีมออกมาก่อนเราจะรู้สึกอุ่นๆนิดนึงพอแบบว่าครีมมันเริ่มไหลออกมาปุ๊บเราก็ล้างน้ำเปล่าเราไม่ต้องล้างโฟมก็ได้นะเออมันจะได้แบบว่าสารอาหารมันซึมออกไปหมดหมดไม่เหลืออะไรอย่างเงี้ยนะก็คือแบบว่าล้างแค่น้ำออกไปปุ๊บน้องก็จะรู้สึกแล้วผิวของน้องมันเด้งและนุ่มขึ้นทันทีหลังจากที่ใช้ไปหนึ่งคืนนะนะก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ พี่รู้สึกว่าโอเคนะฮะสำหรับคนที่แบบว่าต้องกำลังมองหาที่แบบว่าให้มอยเจอไรเซอร์ผิวที่แบบว่าชุ่มชื้นเนี่ยนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าลองเอามาเลือกใช้นะฮะกับ Hokkaido เจ็ดสิบสอง Hour สำหรับที่สั่งซื้อ นะก็อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลืมให้ดูกระปุกข้างใน นี่คือเป็นลักษณะของกระปุกข้างในนะฮะส่วนตัวของมันเนี่ยน้ำหอมมันไม่ได้เยอะมากนะฮะก็จะเป็นกลิ่นแบบ feel แบบนมนมอ้าวคำหักมันก็จะเป็นกลิ่นแบบ feel แบบเออน้ำนมน้ำนมน้ำนมนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็เนื่องจากว่ามันอย่างที่บอกว่ามันสกัดจากน้ำนมแต่ว่ามันไม่ได้คาวอะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่ได้ทำให้ผิวของเรามันมาก แต่พี่แนะนำว่าให้ใช้เป็นแบบว่ากลางคืนก็จะดีกว่านะจ๊ะนี่มันก็จะแบบไม่มันมากเห็นไหม ไม่มันมากโบกเข้าไปเลยได้นะฮะไม่ทำให้หน้าเหือไม่ทำอะไรเงี้ยคนแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะจ๊ะสำหรับอันนี้ก็มีอย.มีอะไรเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่จะซื้อเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้นะฮะก็น้องลองพิมพ์ไปก็ได้ครับที่ Facebook นะฮะ Star Secret Shop นะฮะหรือว่าถ้าเกิดคนแบบว่าไม่ไม่ไม่หากลัวหาไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพิมพ์ไว้อีกครั้งหนึ่งเพราะบางคนแบบสะกดไม่ถูกอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ก็เนี่ยลองดูกลิ่นมันอ่อนๆมันไม่แรงมากเนี่ยก็ว่ายังไงก็ลองหามาใช้ดูนะ จริงๆแล้วมันมีแบบเซตของมันมันก็มีหลายตัวเนาะมีทั้งสบงสบู่อะไรเงี้ยแต่ตัวนี้เป็นตัวที่พี่ว่าเลือกมาแล้วแล้วว่าก็น่าจะคุ้มค่ากับ ถ้าเกิดน้องสักคนกำลังจะใช้หนุ่มแต่ถ้าเกิดใช้ทั้งเซตได้ก็จะแบบเลิศมากเลยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่มาพูดถึงตัวอื่นๆแล้วกันเนาะของเซตนี้ว่ามันเป็นยังไงนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย